การทำให้แฟนเอาใจคุณโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งไล่ตาม จำไว้ว่าคนถูกใจนะครับทำอะไรก็ไม่ผิด คำถามคือ วันนี้ความสัมพันธ์ของคนที่มันกำลังจะพังอยู่เพราะคุณไม่ใช่คนที่ถูกใจ และการที่เราจะเป็นคนถูกใจของใครสักคนหนึ่ง มันเกิดจากการบิ้วแล้วการกระตุ้นครับ สมองมนุษย์มักเลือกสิ่งที่ตนเองถูกใจมาก่อนสิ่งที่ถูกต้องเสมอ process ของการที่ ทำให้แฟนรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใช่เนี่ยมันคือการทำให้แฟนเสพติดสิ่งที่เรียกว่า comfort zone ครับนี่วงในนี้ในสุดนี้ แล้วอะไรล่ะ ทำให้แฟนต้องเสพติด comfort zone เวลาอยู่กับเรา คือต้องเน้น ให้เกิดความอบอุ่นครับถ้าคุณกระตุ้นให้สมองของเขาเกิดความอบอุ่นได้คนก็จะรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่ถ้าคุณกระตุ้นให้คนรู้สึกอบอุ่นไม่ได้ คนก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ วันนี้การที่คุณเปย์ไม่ใช่การทำให้คนอบอุ่นนะครับแต่มันทำให้คนเคยตัวครับ เพราะงั้นเนี่ย มันจะมีวิธีการทำให้สมองของคนรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วมันมีความอบอุ่น มันจะมี3วิธีครับทำให้สมองรู้สึกว่าเราคือคนที่อบอุ่นที่สุด1ครับ คือการที่คุณเป็นคน จำวันสำคัญ ได้ทุกวันไม่เคยลืม จำวันสำคัญได้วันเกิดวันครบรอบนะครับครบรอบ1เดือน1ปี2ปี3ปี4ปี อะไรก็ตามแต่ครับที่มันเป็นวันสำคัญครับคุณเป็นคนจำรายละเอียดเหล่านี้ได้ คุณจำไว้นะครับ คนจะเกิดความรักเราหรือเกิดความหลงไหลอะไรก็ตามแต่อันเกิดจากการที่เราจดจำวันสำคัญ ของคนนั้นๆได้ครับ เพราะคนเหล่านั้นจะรู้สึกว่าเราเป็นคนใส่ใจเขาและเขาจะรู้สึกพิเศษกับเราโดยอัตโนมัติ2ครับคือการกอดการที่เรากอดแฟนบ่อยๆไม่ว่าโอบกอดมาจากทางหลังทางหน้าอะไรก็ตามแต่พวกนี้ มันจะทำให้อีกฝ่ายหลั่งสารที่เราเรียกว่าออกซิโทซินคือฮอร์โมนแห่งความผูกพัน3ครับคือการ รับฟังการระบายโดยไม่ขัด อันนี้คนส่วนใหญ่ผิดพลาดนะครับเวลาคุยกับแฟนเวลาแฟนระบายแล้วทำไมไม่ทำแบบนั้นนะทำไมไม่ทำแบบนี้คือฟังเพื่อจะช่วยหาทางออกไม่ใช่ครับ จำไว้นะครับคนส่วนใหญ่เวลาระบายเขาแค่อยากให้คุณเข้าใจ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย20,000พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ